ปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่ไปเที่ยวฉบับสายบุญเนี่ยซีอิ๊วอยากแนะนำที่นี่เลยค่ะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ หรือหาที่แก้ชงขอพรพระเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อิ๋วอยากให้ทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ วัดเน่งเลี่ยยี่เยาวราช หรือวัดมังกรนั่นเองค่ะ วัดจีนในกรุงเทพที่มีทั้งความสวยงามและโด่งดังในเรื่องของการขอพรแก้ชงค่ะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราก็พามาแก้ชงวัดนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คือวัดเน่งเลี่ยยี่หนึ่งนั่นเองที่อยู่เยาวราชตอนนี้นะคะ เราก็จอดรถตรงนี้ที่เราเดินมาคือวัดจักรวรรดินะคะ คือเดินทะลุมาก็จะเป็นสถานที่คือสำเพ็งค่ะ เดินออกจากวัดจักรวรรดิมาเลี้ยวซ้ายนะทุกคนแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆอีกสองถนนก็คือจะเจอวัดเน่งเลี่ยยี่แล้วค่ะ ตามไปกันปะ
ทุกคนสำหรับใครที่เดินทางมาไหว้พระขอพรหรือแก้ชง สามารถจอดรถที่วัดจักรวรรดิแบบอิ๋วได้เลยนะคะ เดินออกมาเลี้ยวซ้ายจากวัด เดินตรงยาวๆผ่านช่วงสองถนนค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาจะเจอกับวัดอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มา เอ็ม อาร์ ที เนี่ย ก็ลงสถานีวัดมังกรแล้วเดินต่อมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณ เก้าร้อย เมตรก็ถึงวัดแล้วค่ะ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น นี่ค่ะทุกคนขาอันนี้คือหน้าวัดมังกรกมล ลาวาสใช่ไหม <laughs> กมลลาวาสเออกมลลาวาสใครที่มาถึงที่เนี่ยก็เขาก็จะปิดแบบนี้นี่ปิดแบบนี้บางคนเห็นแล้วก็คือกลับเลยไม่ต้องตกใจค่ะ เดินออกจากประตูนี้เลี้ยวขวาเดินตรงไปอีกนิดนึงจะมีซอยขวามือเราเข้าซอยขวามือเข้าไปอะค่ะเดินไปอีกประมาณร้อยเมตรอะค่ะก็จะเห็นทางเข้าวัดให้เข้าฝั่งโน้นนะคะอย่าเพิ่งกลับนะตรงเนี้ยเขาก็มีบอกอยู่นะคะนี่ที่ประตูฝั่งซอยมังกรนะคะ
ไปไหนปลอดภัย
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ไปชง
ชงเหรอหนูไม่ชงอะ
ไปชง ไม่ชงขอพร
ขอพร
ถ้าไม่เออถ้าไม่ชงพี่ก็ไปไหว้พระประธานเนี่ยไหว้ไฉสิงเอียะเทพเจ้าเงินตา
ค่ะ
ถ้าคนชงต้องไหว้ไทยซัวเอีย
อ๋อถ้านี่มันมันมีชงร่วมด้วยนะใช่ไหมคะชงร่วมก็คือถือว่าชงหรือไม่ชงชง
เออ ก็ชงตัวปีอะไร
หนูปีมาลง
มาลงชงอยู่แล้ว
เอาชงค่ะ
มาลงชงอยู่แล้วแล้วน้องไหว้ไหม มีอะไร ไม่ชงขอพรได้นะทำไมร้อย
เอาชุดหนึ่งก่อนชุดละร้อยใช่ไหมจ๊ะ
ร้อยเดียวจ้ะ
หนูมีแบงค์ร้อยพอดี
จ้ะแล้วเลี้ยวขวานี่เลยนะเลี้ยวขวาไปใช่ใช่
จ้ะแม่เข้าตรงนี้เนาะขอบคุณค่ะ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นถ้ามาแล้วเห็นหน้าวัดปิดอย่าเพิ่งกลับนะคะอย่าเพิ่งกลับให้เข้าซอยมาแล้วเข้ามาไหว้ในซอยก็มีที่ขายเหมือนกันนะคะขายปีชงปีไม่ชงอะไรอย่างเงี้ยในซอยก็จะมีแบบว่าขายแบบมีส้มมีอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ให้เราซื้อแล้วก็เอาเข้าไปไหว้ได้ ทุกคนก็คือเข้าที่เนี่ยคือดีมากๆนี่ค่ะดูลูกศรเลยค่ะ เสริมดวงลูกศรสีฟ้าแก้ชงลูกศรสีเหลืองไหว้พระลูกศรสีแดงตามสะดวกเลยค่ะไปเลยค่ะแก้ชงค่ะเดินตรงๆไปสีเหลือง มา มาลงค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อกัน ตารางเทียบอายุปีมะโรงทุกคนของวัดมังกรกมลวาท ของเราก็คือปีมะโรงนะคะ อายุเท่าไหร่ เฮ้ยไอ้ยาคือ จริงๆแล้วเราอายุสามสิบเจ็ดแล้วหรอ ภาพตามปีจีนก็คือเราอายุสามสิบเจ็ดถูกต้องปะ ฮัลโหล ใช่ไหมและอันเนี้ยคือเราเขียนปะเขาก็จะมีบอกนี่ไงเขามีบอกฝั่งนี้ค่ะนี่คุณคะ เขียนชื่ออายุวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากปีนักษัตร ในใบสีแดงเท่านั้น ใบสีแดงนี่เปิดเข้ามาข้างในก็จะเจอใบสีแดงเขียนแค่ใบนี้ใบอื่นไม่ต้องเขียนนะคะเขาก็จะมีที่ว่างให้อย่างนี้นะจ๊ะ นี่แล้วก็มีคำสวดให้ นี่เราจะต้องมาไหว้เทพเจ้าไทสัวเอียนะทุกคน เขียน เอาแล้วเราก็คือต้องเขียนอายุตามนี้ใช่ไหมอะตารางทาบอายุก็คือฉันก็ต้องเขียนว่าสามสิบเจ็ดหรอ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเหมือนแบบว่านับนับก่อน
สามสิบเจ็ดปีอุ้ยตายแล้วใกล้จะสี่สิบแล้ว สามสิบเอ็ด
ความสะดวกของที่นี่นะคะสำหรับใครที่มาเป็นครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะที่นี่เขาจะมีบอกทุกอย่างอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าใครปีชงบ้างจะต้องแก้ยังไงมีตารางให้เทียบอายุให้ชัดเจนมากๆ
ที่นี่สะดวกสบายแล้วข้างในเป็นแอร์เย็นมากเลยอะ แอร์แบบฉ่ำมากทุกคน ทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็เดินไปตรงไหนต่อลูกศรสีเหลืองหมดแค่นี้อะเธอ อ๋อเขาบอกว่าเมื่อซื้อตามดวงเสร็จแล้วก็ให้เดินตามลูกศรสีแดงนะคะ ไปเดินเดินตามลูกศรสีแดงมาเลยทีนี้ไม่มีแยกสีแล้ว สีแดงอย่างเดียว มา ปีชงเดินตามลูกศรสีแดงเข้าไปพื้นที่ด้านในที่นี่คือสะดวกสบายนะไปไปปัดตัวข้างใน ด้านในคือคนเยอะมากทุกคนแต่ว่าที่เนี่ยเราว่าค่อนข้างเย็นแล้วก็ถึงแม้คนเยอะแต่เขาจัดระเบียบดีนะก็มีแบบลูกศรมีที่วางถ้วยวางจานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อันนี้ทางออก <laughs> จะต้องเอาทางออกเหมือนกันแสดงว่าต้องทางเข้าตรงนี้ ไหว้เทพเจ้าไทสัวเอียเดินตามลูกศรต้องเริ่มต้นตรงนี้ เอาถาดก่อน ว้าย เธอเรามาอยู่ข้างหลังอันนี้คือเทพเจ้าไทสัวเอียะข้างหน้า แล้วเราก็จะอธิษฐานตามใบสีแดงแบบนี้นะคะที่เขาให้มานะอ่ะแล้วก็พออธิษฐานเสร็จนะคะก็ให้ปัดออกวัดที่นี่เขาบอกว่าให้ปัดสองครั้งเพราะว่าคนอื่นจะได้ไม่ต้องรอคิวนานแต่ถ้าเป็นวัด ที่โชคชัยสี่เขาบอกว่าแล้วแต่ปีปีจีนบางบางปีมีสิบสองปีบางปีมีสิบสามปีก็ให้ปัดตามปีซึ่งปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีจีนมีสิบสองปีนะคะถ้าทางที่ถูกต้องก็คือปัดสิบสองครั้งค่ะ ไหว้ก่อนนะ
การไหว้ช่วยอะไรบ้าง ปีชงถือเป็นปีที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันค่ะ ว่าจะเป็นปีที่มีทั้งโชคดีและโชคไม่ดี แต่ว่าแค่คำว่าโชคไม่ดีชีวิตไม่ราบรื่นเนี่ย เราก็อยากแก้กันแล้วใช่ไหมคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะการแก้ชงเนี่ยคือการปัดเป่าเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ ถ้าใครเชื่อเนี่ยก็ลองมาทำดูนะคะ
เธอที่นี่อ่ะเขาก็บอกให้ปัดออกสิบสองครั้งนะคะตามปีจีนดังนั้นปีนี้ปีจีนมีสิบสองครั้งเราเลยปัดสิบสองครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อ นี่ ก็เป็นจุดรับฝากใบปัดตัวปีชง เราก็ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องข้างหน้าก็ได้เราก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยและอันเนี้ยก็เอาไปไหว้ข้างหน้า ทุกคนขาตอนนี้ที่เราเดินตามลูกศรเข้ามาด้านในนะคะก็จะมีมุมต่างๆให้เราถ่ายรูปด้วยเพราะว่าทางวัดเนี่ยจัดไว้ให้สวยมากอ่ะเป็นเหมือนแบบเก้าอี้ราชวงศ์ชิงราชวงศ์หมิงอะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วก็ข้างบนก็คือประดับโคมสีแดงแบบสวยมากเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูด้านในเดินตามลูกศรไปเรื่อยๆนะคะก็คือเที่ยวชมวัดก่อนแล้วพอตอนสุดท้ายอ่ะเราก็ค่อยไหว้ขอพรเทพเจ้าไทสัวเอียะนี่ทุกคนด้านในก็คือสวยมาก
การแก้ปีชงเดินตามลูกศรคุ้มครองดวงชะตา
ไปไปได้ทั้งสองฝั่งนะตามลูกศรไปเลย
การแก้ปีชงเนี่ยท่านไม่ต้องไปซื้อของไหว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าใช้ชุดสะเดาะเคราะห์ของทางวัดที่เขียนชื่อนามสำเร็จแล้ว
ก็คือเดินไปตรงนั้นไปไหว้ขอพรนะคะเหมือนที่เราไหว้เมื่อกี้
เพราะพระท่านจะทำพิธีชุดสะเดาะเคราะห์ของทางวัดเท่านั้น เมื่อไปเดินถึงหน้าองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ
ไป
ความรู้สึกโดยรวมต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่การไหว้แก้ชง ใครที่จะมาขอพรเสริมดวงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเดินไหว้พระด้านในได้อีกค่ะ เดินมาชมด้านในส่วนของอุโบสถ ซึ่งภายในประดิษฐานพระประธานของวัดค่ะ ซัมปอฮุกโจทั้งสามองค์ พร้อมพระอรหันต์อีกสิบแปดพระองค์นะคะ โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ แก้ชงเสร็จกราบไหว้ขอพร ก่อนกลับนะคะ ซีบอกเลยค่ะว่าขอแชะภาพสวยๆก่อนนะคะ เพราะที่นี่มุมถ่ายรูปของทางวัดเนี่ยจัดไว้หลายมุมมากๆเลย
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ไหว้ข้างในเสร็จแล้วแล้วก็วนออกตามลูกศรนะคะที่เนี่ยจะบอกว่าห้องน้ำก็ดีการจัดสรรก็ดีใครอยากมามาเถอะไม่ดีอย่างเดียวคือเราหาที่จอดรถเอาเองเนาะมา บี ที เอส ก็ได้ตุ๊กๆก็ได้นะคะหรือว่าจะจอดรถที่จอดก็โอเคนะแต่ว่าตอนที่เราจะหาที่จอดเราวนสองรอบกว่าจะได้ที่จอดสำหรับใครที่อยากมาเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดที่จอดรถที่นี่ไว้ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวซีอิ๊วมาแล้วเจ้าพาไปไหนอีกตามกันมาเลยค่ะ ทุกคนวันนี้พามากินน้ำแบบจรวดแบบโบราณเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีน้ำอะไรบ้างตอนนี้เราก็จะรอคิวสั่งอยู่นะมีซาสีด้วยแบบโบราณโบราณอะ
อะไรจีบูฮาวาย very good
Very good
น่าจะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเก็บ
แอบดม เฮ้ยกลิ่นหอมมากเธอ สละผสมอะไรนะเมื่อกี้
โซดาโซดาโบราณนี่มันจะออกมีสามรส เค็ม ซ่าเปรี้ยวหวาน
โซดาโบราณมีสามรสเค็มซ่าเปรี้ยวหวาน
อ่าใช้ใช้ อ่าใช้ของโซดาประเทศญี่ปุ่นนะนี่ไม่ใช่โซดาไทยนะ
เค็มซ่าเปรี้ยวหวาน เค็มซ่าเปรี้ยวหวานเอาซ่าไม่ใช่รสชาติไง
ใช่
คือมีเปรี้ยวหวานกับเค็ม
สิงห์เหยียบโลกนะเนี่ยตาสิงห์เหยียบโลกด้วย
ตาอะไรนะจ๊ะ
ตาสิงห์เหยียบโลก
สิงห์เหยียบโลกคุณลุงขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขายอยู่นี่ประจำจอดแถววัดไตรมิตร
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นก็เยาวราชแต่ลูกชายขายคืนเยาวราชนะ
อันนี้รอตากล้องเรากินอยู่นะคะ <laughs> น้องตีของเธอน่ากินมากนะเอาดีๆ
แป๊บซี่ อันนี้ผู้จัดการคนใหม่
สีสวยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย หอเจ้าหอเจ้า
พอเจ๊ะ เธอ อืม เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะ มันเค็มซ่าแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หวานด้วยมันมีความเค็มอยู่ในนี้ด้วยอ่ะแล้วความซ่ามันก็คือเหมือนละมุนละมุนลิ้นอ่ะ
องุ่นนะคะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
สามรสในตัวมันนะโซดาตัวนี้ รุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะ
คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่แต่ซาซี
คุณลุงขายค่ะ
ซาซีนี่โบราณเขาจะเรียกซาซีครับคนรุ่นใหม่เขาจะเรียกรูทเบียร์
อ๋อซาสี่กับรูทเบียร์คือเหมือนเหมือนกัน
ใช่ ตัวเดียวกัน
คุณตีคะ
เจ็ด
ต้องตาคุณลองแล้วค่ะ ไหนดูดิลุ้นรสนี้สุดอ่ะ
ขายมานานแล้วครับ ขายมา
อืม
ชายอายุสามสิบเหมือนโก้แต่โซดา
อืม
ขายตั้งแต่อยู่สนามหลวงขายแก้ว
มันกลิ่นมะลิใช่ไหมแล้วก็โคลาเหมือนปีโป้ใส่โซดา ดีแล้วแหละกินลิ้นจี่ไป อืมอืมอืม
เลขสวย
หนูช่วยซื้อ เลขไหนสวย เท่าไหร่คะ
ใบร้อยเดียว
ใบละร้อยอ่ะหนูหนูซื้อเลขอันนี้ดีกว่าหนูชอบอันนี้
ได้ได้ชอบ
เนี่ยหนูดึงเลย
เอาเลย
นี่นะ
ครับ อันนี้คนละใบก็หมดแล้ว
ขายดีขายหมดนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ภาษาจีนแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่เหรอ ไอ้นี่เอ่อตัวนี้คุณคือเศรษฐี
โอ้ หนูเนี่ยแหละคือเศรษฐี
เงินเงินทองไหลมาเทมา
อ๋อเรือนทองไหลมาเทมา
อันนี้อันนี้
นี่
ร่ำรวยใหญ่เลย
อ่ะอันนี้ของหนูอ่านว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้ จู้หาวโชคดี
จู้ห่าวโชคดีโอ้ใส่เสื้อยังไม่รู้ <laughs> ไปดีกว่าขอบคุณนะคะ อืมมีทุกที่ อุ้ยซอยนี้ก็เยอะแล้วนะ
ถามได้ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ
หนูอยากได้ถุงส้ม
ได้ค่ะ
หนูอันไหนบ้างอะคะ
อันนี้นะคะ แล้วมีเป็นตัวเล็กด้วยค่ะ ให้ลูกค้าเลือกได้ อันละหนึ่งค่ะหนึ่งแพ็คอย่างละหนึ่ง
อันนี้หันข้างอันนี้หันหน้า เอาสิ สิบ อันอันนี้น่ากลัวนะแย่ๆ
อันนี้เอากี่อันคะ เอ่อพอแกะออกมามันมี
สำหรับคลิปนี้ซีอิ๊วมาแล้วเจ้าก็พาทุกคนมาไหว้ขอพร แก้ชงที่วัดเน่งเลี่ยยี่ วัดที่โด่งดังมากๆสำหรับการแก้ชง ใครที่มีความเชื่อเรื่องปีชง เป็นความเชื่อของคนจีน อยากเริ่มต้นปีด้วยความมงคลซีอิ๊วอยากแนะนำที่นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ต้นปีทุกคนก็จะมาแก้ชงกันเยอะค่ะ แต่ก็จะไหลเวียนเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้แน่นมาก ซีอิ๊วแนะนำให้มาวันธรรมดานะคะ เพราะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะแน่นกว่านี้อีกค่ะ ลองมาไหว้กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย อิ๋วขอให้ทุกคนโชคดีตลอดทั้งปี สำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะ สามารถขอพรผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนอีกรอติดตามชมกันเลยค่ะ